ตายครับ ตายหนึ่ง ตาย หาอะไรเพื่อน มาดิครับ ยังไม่ตายเหรอครับหูกี่คิววะเนี่ย ยิงเดือดจัดแม่เกมฟรีที่โคตรมันผมบอกเลยไนชีต <laughs> ไนชีตอะ มีคนแบบผมโปว่ะ สวัสดีครับ ชาว BadNessGAMER ท่านอยู่กับผม gongza นะครับ วันนี้หาในเกม BATTALION Legacy นะครับผมซึ่งเป็นเกมฟรีที่เพิ่งเปิดมาเมื่อไม่นานนี้เองนะครับ เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจดีนะครับ เห็นบอก 5 vs 5 ด้วยนะ โหมด map หนึ่งนะซึ่งดูจากปืนน่าจะเป็นสงครามโลกครั้งที่ 2ป่าวะ ไม่มั่นใจนะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจดีครับ ก็ลองหยิบมาเล่นอุ้ย quick scope ด้วยวะน่าสนใจว่ะโอเคไปเล่นกันดีกว่า ซึ่งก่อนดูลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ครับ เป็นกำลังใจ gongza นะผม และก่อนที่จะไปชมคลิปกันต่อนะครับ พักชมสิ่งน่าสนใจสักครู่หนึ่งสำหรับใครที่อยากเริ่มต้นลงทุนนะครับ วันนี้ผมมีแพลตฟอร์มดีๆมานำเสนอครับ นั่นก็คือ iqoption นะครับ เป็นแอปเทรดหุ้นนะครับเราสมมุติว่าเราลงไป 100 ดอลลาร์เนี่ย เราอาจจะปันผลกลับมาได้เป็น 1,000 ดอลลาร์เลยนะครับ โดยวิธีใช้ง่ายๆนะครับ เริ่มจากการสมัคร Account ครับ และกดฝากเงิน และสามารถฝึกเทรดได้ในบัญชีทดลองได้ก่อนเทรดจริงครับสำหรับใครที่เทรดไม่เป็นเนี่ยก็มีวิดีโอแนะนำการใช้งานด้วยนะครับโดยใน iqoption เนี่ยเราสามารถเทรดได้หลากหลายมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสกุลเงินดิจิตอล Forex หุ้น คริปโต ทองคำ น้ำมัน และอื่นๆอีกมากมายครับ โดยวันนี้นะครับผมจะมาเทรด Bitcoin ให้ดูกันนะครับ โดยกราฟเนี่ยจะเป็นการดูกราฟแบบแท่งเทียนนะ ซึ่งดูได้ง่ายมากๆครับ เข้าใจง่ายมาก โดยเราก็ต้องวิเคราะห์นะครับว่าตลาดเนี่ยตอนนี้จะมีขึ้นหรือลงนะครับ อย่างตอนนี้ผมคิดว่าเดี๋ยว Bitcoin ต้องขึ้นนะครับ ผมก็เลยใส่ไปเลย 100 ดอลลาร์นะครับ แล้วเราตอนนี้ก็คือรอเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นและตอนนี้นะครับเหมือนจะเริ่มขึ้นมานะ ผมคิดว่าสัก 20% ก็น่าจะโอเคนะและถึงยังถึงอึ๊บกดขายเรียบร้อยครับผมนะฮะได้กำไรมาเลยครับแบบนี้เลยง่ายๆเลยนะครับผมก็สำหรับใครนะครับที่อยากเริ่มต้นลงทุนนะครับสามารถไปที่ iqoption ได้เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้ description นะครับผมและย้ำไว้ด้วยนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนนะครับ BATTALION Legacy โอเคครับกดเข้าเกมมา First time กันเลยมี Play มี Setting เดี๋ยวขอดู Setting นิดนึงนะ FOV กว้างสุดนะครับ Brightness ภาพอยู่ที่ High นะครับ High นี่น่าสูงสุดแล้วปะอุ้ยมี Ultra ด้วยเหรอ อยากลอง Ultra อยากรู้ว่ามันจะสวยขนาดไหน มี Nvidia อันนี้ด้วยนะ Low Latency ด้วยนะ Gameplay อะไรต่างๆ โอเค กด Play เลยปะ Server Academy มีเซิร์ฟเวอร์ฮะ ก็ดีนะถ้ามีเลือกเซิร์ฟเวอร์ได้ก็ดีครับอ๋อ ห้องนึงมี 10 คน มี ping น้อยสุดไหมเฮ้ย น้อยสุด100 Team Deathmatch ก็โอเค แต่ว่าอย่างน้อยก็มีเซิร์ฟทางบ้านเราให้เล่นนะครับ นี่คือข้อดี โอ้โห อาวุธมีเยอะมากเลยอ่ะ โอ้ M1 Carbine แล้วกัน เฮ้ย ภาพเกมโอเคเลย โอ้โอ้หนึ่งโอ้โอ้โหลดภาพ โหลดภาพ โอเค ยิงกันนี้เลยเหรอ โอ้ไม่โดนเหรอวะ อันนี้ความกด G ปาระเบิดนะครับกด reload โอเค โอ้มุมมองเอาเกมแต่เกม control ไวอยู่นะ reload ปืนพกมา โอ้เกิดอย่างนี้ โอเค อุ้ยเข้าหัวตายอยู่ อู้ยิงกันตายไวอยู่นะ โอเคครับเกมถือว่าไวใช้ได้ แล้วก็เกิดเร็วใช้ได้เหมือนกัน <laughs> แต่ตัวจะคงเซ็งๆกันเจออย่างนี้ map ก็ไม่ใหญ่นะ map เล็กอยู่นะฮะ เล่นง่ายดีผมที่หาศัตรูไม่เจอข้างหน้าเจอละ อุ้ย ปืนเขาแรงกว่าผมขนาดนี้เลยเหรอ คนไทยแน่นอนนะปอนเทพซ่าเนี่ย ได้ปะ สองศพปะสวยอยู่ reload แต่ว่าภาพมัน smooth อยู่นะ อะไรล่ะเพื่อนมา ข้างบนน่าจะมีคน แต่ปืนคนอื่นได้พวกเอ็นนี่ hip fire ได้ไหมโอ้ยได้อยู่ โอเค ตาย ไม่ยากไม่ยาก สวยสวยสวยอยู่ reloading มา ผมว่า movement มันดีนะสนุกดี เป็นอีกหนึ่งเกมฟรีที่น่าสนใจครับ มา อ้าว ชนะแล้วเหรอ
Allies win.
ไวจัง <laughs> ผมยังมี kill 9 kill เองอ่ะโอ้โอเคโอเคโอเค มีเลือกด่านต่อด้วยนะฮะ Search and Destroy Team Deathmatch Rifle Only ว้าวเพราะเสียงปืนก็โอเคนะ เสียงปืนก็ถือว่าไม่งองแงงนะครับถือว่าใช้ได้อยู่ เสียงฝีเท้าก็คือพอได้ยินเสียงกันอยู่นะ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เอ้ยลูกซองเหรอ อุ้ย อ๋อยิงช้าอยู่อ๋อโอเคอันนี้ warm นะอันนี้ warm โอเค ยิงเพื่อนได้ไหม
Team Deathmatch.
ผมว่าด่านแค่นี้ต้องเล่นนี่ดีกว่าเขาบอกนี้ ปืนเยอะนะประสบความรอดที่ 2เนาะใช่ไหมเท่าที่ผมดูปืนเอ้ยมี
Eliminate the enemy.
skin เอ้ย QE ด้วยนี่หว่า โอเคได้อยู่ มีคนปะ อ๋อโอเคได้อยู่ลูกซองหน่อยไหม อยากลอง ข้างหน้ามีคน อุ้ย มีการนอนยิงด้วยว่ะ โดดได้ปะเกมนี้ โดดไม่ได้โอเค แต่ว่าไม่ได้ movement ดีขนาดนั้นนะครับ คนฆ่าไม่ขึ้นชื่อด้วยนะ โอเคได้อยู่ ไม่โดนเหรอวะ ไม่โดน โดนหนึ่งนัดสวย คือ sniper นี่ขอแค่โดนก็พอ ตายโอเคโอ้มีคนศัตรู reload ยัดแม่งใหม่เข้าไป ตาย โอเค snipe เหมือนกันใช่ไหมล่ะเพื่อนเอาไม่ใช่นี่หว่า มันก็เล่นปืนกลเหมือนเรานะ ได้ยินเสียงนะ ไม่โดน อุ้ย มันก็เล็งยากนิดนึงนะครับ <laughs> เล่นทุกกระบอกแล้ว <laughs> ปืนเยอะดีครับปืนเยอะดีผมว่าชอบนะผมว่าใครที่ สายเกมแบบยิงๆอย่างนี้ผมว่าน่าชอบเพราะว่าปืนมันเยอะนะปืนมีให้เล่นเยอะมากนะ คือเล่นกันแบบไม่เบื่อปืนเยอะจริง <laughs> แล้วปืนมันเล่นได้หมดแล้วนะนั่นคือข้อดี โอเคอันนี้ยิงไม่ยากอันนี้ไม่ยากต้องเล่นคาเดี๋ยวว่าคาน่าจะเล่นง่ายเพราะว่าเห็นเขาเล่นกันเยอะมากเลย โอเคสงสัยต้องเน้นยิงหัวมั้งปืนพวกนี้แต่ว่า magazine หนึ่งน่าจะยิงได้เยอะอยู่นะเพราะว่า กระสุนมันเยอะมาก ยิงแค่ประมาณ 5-6 นัดก็ตายแล้วอะ กดไปก่อนโอเคได้อยู่นะเฮ้ยไม่ต้องเล็งก็พอได้อยู่นะครับปืนมันยังพอแบบ พอ hip fire ได้อะ ตายหนึ่ง อุ้ยไม่ตายด้วย เอานี่มา quickscope โชว์เขาอีก กดไปก่อนเลยครับ กดไปก่อนเลยไม่ต้องโผล่มาสวยมาก แต่ movement ไวอย่างเงี้ยข้อดีของมันคือทำให้เราเล่นแล้วไม่รู้สึกว่าเกมมันน่าเบื่อหรือเกมมันช้านะผมว่าเกมมันเล่นง่ายครับ casual พอสมควรเลย เพลินเลยดิเราบาร์มี30 นัดเหรอ โอเคเฮ้ยบาร์นี่ปืนรัวอยู่นะ ทางขวาเนี่ยตัวหนึ่ง อู้มันโดดยิงอ่ะ ตูมไม่เกิดแล้วเหรอ ตาย รู้สึกว่าเกมนี้แม่นหัวนี่คือจบเกมไปนะ ใช่ใช่ขอแค่แม่นหัวแรงมากข้างหลังยิงผมมา ซึ่งเราก็จะ โผล่ไปเอ้าโอ้โหนอนยิง <laughs> ฮึบ กดไปอีกหนึ่งทีสวยครับผม
Allies win.
คิวไปทั้งหมด15ตัวถือว่าเล่นดีขึ้นเล่นดีขึ้นครับผม แล้วก็คือเล่นเป็นเซิร์ฟเลยใช่ไหมไม่ได้แบบเปลี่ยนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเป็นเซิร์ฟก็คือเซิร์ฟ ทุกคนต่างเล่น team deathmatch เพราะว่ามันเล่นง่ายนะครับ <laughs> มาลุยกันต่อเลือกอาวุธ
Team Deathmatch.
เล่นอะไรดี นี่ไปเอานี่ไอ้คานี่มันยิง quickscope ยิงกันอะลองดิลอง
Eliminate the enemy.
โอ้ด่านใหญ่อยู่นะนี่เราอยู่ฝั่งไหนเนี่ยอักษะใช่ไหม โอเคครับ มา โอ้ย map ใหญ่มาก อันนี้ map ใหญ่อยู่ ซ้ายมีปะ ตายโอเคสวย อุ้ยดูดีกระโดดเฉย ยื้อปืนหน่อยเพื่อนผมว่า snipe อาจจะไม่เหมาะกับผมว่ะ นี่แหละต้องปืนอย่างเงี้ยแหละ เสียงปืนอยู่ข้างหน้าเลย ตาย เสียงใครพูดวะข้างหน้ามีอีกเหรอ อุ้ย เต็มหน้าเลย ตายครับสวยอยู่ ตายหนึ่ง reload มีอีกตัวหนึ่ง ตาย หาอะไรเพื่อน มาดิครับ ยังไม่ตายเหรอครับหูกี่คิววะเนี่ยยิงเดือดจัดแม่เกมฟรีที่โคตรมันผมบอกเลย ขอแค่ยิงหัวนะ นั่นเดียวตายฮะ เข้าใจแล้วว่าไนชีต <laughs> ไนชีตอะ มีคนแบบผมโปว่ะ <laughs> โอ้ยอย่างชอบอะโปยิงยังไม่ค่อยจะโดนนะตายเอาตายเอาบอกโป มาเลยโปป่ะโปเนี่ยโปอะไรยิงอย่างนี้วะถามจริง <laughs> โดนไปก่อนหนึ่งนัดเข้าไปก่อนหนึ่งลูก มาซ้ายแน่ น่าลาบอกแล้วว่ามาซ้ายเพราะว่าขวามันออกไม่ได้ครับมีระเบิดมันอยู่ อุ้ยเกือบอยู่สวยครับเล่นเป็นทีมกันมาเล่นเป็นทีมเพื่อน อะไร sniper เหรอโหดีไม่ตาย ตายครับ กดไปก่อนเลยครับสวยฮะมีเปล่า ตายครับ อุ้ยนัดเดียวตายพวก snipe นี่ไม่ต้องห่วงเลยฮะคือถ้าเจอระยะประจันหน้าแล้วเขาแบบกดโดนตัวไงเราก็ยังไงเราก็ตายตายไม่ต้องคิดเยอะด้วยนะข้างหน้ามีประตูปะ โอ้ เออได้อยู่ หมดพอดี จบเกม reload ตายแบบเท่ๆนะครับผม
Allies win.
เกมนี้ชนะด้วย <laughs> ชนะเขาว่าเราโปรด้วย <laughs> มันมีแบบโหมดอื่นสักโหมดไหม Rifle Only Team Death Search and Destroy เราลองเล่น Search and Destroy ดูบ้างไหมมันจะเป็นอีก feeling เลยไหมลองดูลองดู
Objective.
มาครับ Destroy the Objective เล่นปืนอะไรดี ไปกระบอกนี้แล้วกัน โอเคต้อง ทำลาย Objective นะ A กับ B นะครับก็คือเหมือนโหมดวางระเบิดนั่นแหละโหมดระเบิดทั่วไปนะฮะ แต่ฝั่งละ5คนแล้วมันก็ fix ไว้ครับว่ามีแค่นี้นะมากกว่านี้ไม่ได้นะไปกับทีมน่าจะชุบกันไม่ได้นะเกมนี้ เอาก่อนหนึ่งลูก ควางควันไว้ด้วย โดนนั่นน่ะ มีคนปะ แล้ววางไงอ่ะ กด F เหรอ โอเคเพื่อน plant the bomb cover me
Bomb planted.
โอเค plant ละ แคมป์บนแคมป์บนแคมป์บน ว่าแคมป์ฝั่งนี้ดีกว่า ฝั่งนี้ได้อยู่ มีคนวิ่งขึ้นมา เอ้ามีเพียนัทเหรอ reload โอ้ยเทียนัทเฉยเลย มันมาแก้แล้วครับเพื่อน โอ้เสียงแก้นี่คืออย่างดังมีมาทันไหม ได้อยู่ มีอีกตัวอ้าว ไม่ทันครับผม ผมไม่น่าเล่นกระบอกเมื่อกี้เลย <laughs> เปลี่ยนอาวุธดีกว่า ตายครับเข้าหัวคืนนั้นเดียวตายเลยครับไม่ต้องคิดเยอะ มีตัวข้างหน้า ตาย เพื่อนปาเบิดละ planting อย่าเพิ่งมานะเพื่อนขอแพนก่อน โอเคสวย อ้าวชนะว่ะ very good อ้าวเพื่อนกันเอง ยิงกันเองทำไมเนี่ยเปลี่ยนจากเกมที่เราเคยเล่นทุกๆเกมอ่ะมันฉีกกันหมดแล้วนะ ตายครับ plant the bomb ฝั่งนู้นเหลือตัวเดียวเอ้ยฝั่งนู้นเหลือ4ตัวเลยนี่ว่ะ ประตู หนีก่อน หนีก่อนหนีก่อน reload เดี๋ยวมาเข้าไป แน่ ไม่ต้องแก้เพื่อนสวย อะไรล่ะครับนี่เลยยิงกดค้างด้วยมา <laughs> มีถึงกับพิมพ์ว่างงทำไมวะ โดนอยู่ reload โอเค โอเค สวย เข้าก่อนหนึ่งลูก พาควันไป วิ่งเข้าครับอุ้ยมีคนยิงมาเกือบตายอยู่ มีคนอยู่ข้างหน้าผมเนี่ย อ่าฮ่าเพลินอยู่สวยครับ very good หาอะไรอยู่เรา ขวามือมี ได้อยู่ ตายโอเคสวย โอ้ยเกือบนะผมเกือบตายอยู่ สลับฝั่งใช่ไหมอ๋อเล่นโอ้ถ้าเล่นอันนี้ก็จะจริงจังขึ้น มาฮะสลับฝั่งละ เล่นสไนป์บ้างดีกว่า โอเค ยิงชิวเลยอุ๊ย เคลียร์อีกหนึ่งครับ มันเหลือ2ตัว1ศพ ปืนพกดีกว่า อุ้ยพลาดเลย แม่นิดเดียวนิดเดียวได้อยู่ได้อยู่ มีตัววิ่งมา สวยมาก โอเคครับ โอเคเกือบตายอยู่ ข้างหน้าผมเลย อ่าฮ่าตายหนึ่ง ข้างบนปะ อุ๊ยข้างล่าง <laughs> แพ้แล้วครับ สวย แผนปะ ทางขวาฮะ สวยครับน่าจะจบแล้วล่ะ8-4ใช่ไหมดูจากสกอร์ จบแล้วปะ ยังไม่จบยังอีกเหรออ๋อ13เกมโอ้โหพอเป็นโหมดนี้ละจริงจังจังวะเล่นโคตรนานเลย เอา plant เฉย โอเค ประตูไม่เปิดด้วยฮะ ไม่ข้างบน น่าจะข้างบนแหละ เรียบร้อยจบเกมครับ ฮ่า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  นี่คือ plant นี่คือ defuse เหรอหอมมาดึงออก ดึงออกหมุน เสร็จละ โอเค สวยครับผม อ่าฮะ very good very good ถอดทุกคนจากเกมเลย นี่จบแล้วโอเค วันนี้แล้วกันครับสำหรับเกมนี้นะเป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมว่าสนุกดีแล้วก็มีโหมดหลักๆก็คือ Team Deathmatch กับSearch and Destroy นะก็มีเซิร์ฟทางแถวๆบ้านเราให้เล่น ping ไม่เยอะมากก็ถือว่าโอเคนะใครอยากเล่นก็ลองโหลดมาได้เลยเพราะว่าเกมฟรีนะครับผมเป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมว่าสนุกดีโอเควันนี้มานี้แล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจ gongza ให้ผมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่กันครับ ขอจะเซิร์ฟก่อน สวัสดีครับ